คุณปริญดาทับเงินนะฮะ เป็นธาลัสซีเมีย
ค่ะ
ธาลัสซีเมียนี่คืออะไรครับอาจารย์
ก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับโรคเลือดนะคะ
โรคเลือด
ค่ะ
นะฮะเป็นน่าจะเป็นมะเร็งใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็น
ไม่ไม่ใช่มะเร็งค่ะ เป็นโรคเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์
อ๋อนั่นมันลูคีเมีย อ๋อฮะ
นะคะ นั่นก็คือ เม็ดเลือดแดงจะแตกง่ายอันหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็การสร้างเม็ดเลือดแดงเนี่ยน้อยค่ะ
ครับอ๋อฮะแล้วมีอาการอะไรบ้างครับ
ก็ตาเหลืองค่ะ ท้องโต
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงอะค่ะ ต้องให้ถ่ายเลือดทุกเดือนนะคะ
ต้องถ่ายเลือดทุกเดือน
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นตอนอายุเท่าไหร่ฮะ
เป็นตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
ตั้งแต่เกิดเลย
ค่ะ
นะฮะ ตอนนั้นก็ต้องมีเปลี่ยนถ่ายเลือดตลอด
ค่ะ
ตัวเหลืองตาเหลืองท้องบวม
ค่ะ
นะครับ ก็ยากเสียในการดำเนินชีวิต
ก็ยากค่ะ
แล้วมีอาการอย่างอื่นอีกไหมฮะ ต้องไปหาหมอทุก
ก็ต้องไปหาหมอบ่อยครั้งอะค่ะ
ๆบ่อยครั้ง
ค่ะ
นะครับ
ต้องทานยาขับเหล็กด้วยหรือเปล่าคะ
ทานค่ะ
มีทานยาเพื่อให้ประทังไป
คือธาลัสซีเมียเนี่ยเม็ดเลือดแดงจะแตกง่ายทีนี้เม็ดเลือดแดงเนี่ยส่วนประกอบของ
ครับ
แกนของมันเนี่ยที่เราเรียกฮีมเนี่ยมันจะประกอบด้วยธาตุเหล็ก
อืม
เพราะฉะนั้นธาตุเหล็กก็จะออกมาในเลือดเยอะ
ครับ
ธาตุเหล็กนี่มันเป็นโลหะหนัก
อืม
ถ้ามันออกมาในเลือดเยอะๆมันก็เป็นอันตรายเพราะฉะนั้นหมอก็จะให้ยาขับเหล็กไปด้วย
อืม
ขับขับเหล็กออกจากร่างกายนะฮะ
หมอบอกไหมครับว่าตอนนั้นเป็นธาลัสซีเมียแล้วยังไงฮะอยู่ต่อไปได้มี
ค่ะ อยู่ต่อได้ แต่ว่า ถ้าพูดถึงถ้าแบบไปหาหมอช้าก็จะเกิดแบบรุนแรงอะค่ะ
รุนแรงจนถึงขั้น
ขั้นแบบว่าแบบถ้าเอาไม่ทันก็คือเสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตได้แต่ก็เจริญเติบโตได้ตามปกติ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะดูแล้วไม่น่าจะมีโรคอะไรเป็นเป็นโรค ดูไม่ออกฮะ
ถ้าถ้าให้ทายนะทายไม่ออกเพราะว่าโดยปกติคนที่เป็นธาลัสซีเมียเขาจะมีลักษณะที่เด่นชัดอันหนึ่งก็คือจะไม่มีสันจมูก
ใช่ค่ะ
และตาสองข้างจะอยู่ห่างกันจะอยู่ห่างกันอันนี้แล้วก็หน้าหน้าเขาจะบอกลักษณะฮะว่าเป็นธาลัสซีเมีย
อ๋อฮะ อ๋อจะมีลักษณะอ๋อฮะ
แล้วก็ผิวจะซีดแต่อันนี้ดูสมบูรณ์ดี
ค่ะ
อืมเอ๊ะอาจารย์ครับมันเป็นกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสหายไหมฮะ
ของหนูนี่เป็นธาลัสซีเมียโดยแท้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฮะนั่นก็คือว่า
บอก
ถ้าสมมุติแต่งงานมีลูกกับคนที่ไม่เป็นธาลัสซีเมีย
ครับ
ลูกมีโอกาสเป็นพาหะของธาลัสซีเมีย
อือหือ
แต่ถ้าไปแต่งงานกับคนที่เป็นธาลัสซีเมีย
ครับ
ก็จะเป็นธาลัสซีเมียแน่
ลูกก็จะได้มรดกชิ้นเอกเลย
ๆใช่ค่ะ
นะฮะ อ๋ออันนี้ก็คือแต่ไม่อันตรายไม่ติดต่อ
ไม่ ไม่ใช่โรคติดต่อแต่เป็นโรคถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์
อ๋อมีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตยังไงบ้างไหมฮะ
นะคะ ถ้าถ้าสมมุติว่าดูแลตัวเองให้ดีนะคะก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้
เช่น ครับ
นะคะถึงแม้ว่าคือเราจะต้องรู้ตัวเองว่า อาหารชนิดนี้ธาตุเหล็กเยอะนะเราอย่าไปกิน
อืม
นะคะอาหารชนิดนี้บำรุงการสร้างเม็ดเลือดหรือหมออาจจะให้ยาที่ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงขึ้นมา
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะอยู่ได้แบบปกติค่ะ
หมอบอกอย่างนี้ไหม
ก็บอกว่าห้ามทานพวกตับหมูอะไรนะ
ห้ามทานตับหมูแต่ทานตับไก่ได้ พูดเล่นพูดเล่นอ่ะถ้าห้ามทานตับตับก็คืออาหารที่เสริมธาตุเหล็กใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็พวก
ผักคะน้านี่ก็ห้ามสิ
ไม่ค่ะพวกสับปะรดนะคะ
สับปะรดเอ่อก็ต้องไม่เป็นสับปะรด นะฮะอะไรอีกบ้างฮะ
ก็อ่ะแค่เนี้ยค่ะ
แค่นี้ออกกำลังกายได้ไหมฮะ
ก็ได้ค่ะแต่ไม่มีแรงค่ะ
ได้ ไม่มีแรง
<laughs> ค่ะ
อ๋อจะไม่มีแรงนะครับมีห้ามอะไรอย่างอื่นอีกบ้างฮะ
ก็ไม่ห้ามเวลาแต่งงานก็ให้ไปปรึกษาแพทย์นะคะ
จะแต่งงานทำไมต้องปรึกษาแพทย์ แปลกนะคุณหมอเนี่ยก็ฉันจะแต่งงานทำไมต้องไปปรึกษาแพทย์ เอออ๋อมันเป็นเรื่องกรรมพันธุ์
คือคือหมอก็จะต้องแนะนำว่าคือเขาจะต้องวัดเลือดฝ่ายชายด้วยว่าเป็นพาหะของธาลัสซีเมียหรือไม่
ครับ
ถ้าจะแต่งงานก็อาจจะต้องแนะนำให้แต่งงานกับคนที่ไม่มีที่ไม่เป็นพาหะธาลัสซีเมียหรือไม่เป็นธาลัสซีเมียเพราะ
ก็ผมไม่ได้รักเขาเนี่ยอาจารย์
เอ่อก็ต้องพยายามรักหน่อยละฮะเพราะว่าถ้า
ก็เวลารักก็ต้องเลือกหน่อยใช่ไหมฮะ
เพราะว่าถ้าลูกออกมาเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นธาลัสซีเมียเต็มตัว
เออ
ถ้าแฟนไม่เป็นเลยลูกออกมาจะเป็นแค่พาหะเท่านั้น
มีโอกาสเป็นน้อยกว่าว่างั้น
มีโอกาสที่จะเป็นอะไรน้อยกว่าเพราะเป็นพาหะจะไม่แสดงอาการนะคะแล้วถ้าพาหะลูกที่เป็นพาหะไปแต่งงานกับคนที่ยิ่งไม่เป็นพาหะนะคะ
เออ ก็จะหายไป
ก็อาจ จะอาจจะได้ลูกที่ไม่มีไม่เป็นพาหะเลยอาจจะหายจากธาลัสซีเมียเลยได้
ธาลัสซีเมียเลย พาหะนี่เป็นครึ่งเดียวใช่ไหมอาจารย์
เป็นครึ่งเดียวค่ะแต่สามารถถ่ายทอดได้
มีโอกาสติด อ่าฮะ
ฮะ
คือเป็นไม่ไม่ไม่เต็มไม่ full option
ค่ะ
นะฮะเป็นครึ่งหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาใครมาจีบต้องถามก่อนเลยนะ
ค่ะ
เป็นธาลัสซีเมียไหม
คุณหมอเขาบอกว่าให้หาคนที่หน้าแดงๆอะอย่าไปเอาที่หน้าจืดๆนะคะ
แหมอาจารย์ทำหน้าแดงขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ อืม ดูแล้วเนี่ยไม่น่าเป็นโรคอะไรเลยเป็นคนแข็งแรงแล้วแล้วคิดยังไงถึงถึงมารู้จักกับบิมครับ
ก็น้าเขาแนะนำอะค่ะ
ครับแนะนำว่า
ให้มาทานบีมตัวเนี้ยค่ะ
เอ้าทั้งทั้งที่รู้เลยเหรอฮะว่าเป็นธาลัสซีเมียมันคงไม่หายหรอก
ก็ ก็อยากลองอีกสักครั้งหนึ่งอะค่ะ แบบว่าเผื่อจะหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วทานยังไงครับ
ก็ทาน BIM มาเช้าสองเย็นสองค่ะแคปซูล
เป็นเวลานานเท่าไหร่ละ
ก็ตอนนี้ทานได้หนึ่งกระปุกแล้วค่ะ
หนึ่งกระปุกแล้วมีผลอะไรกับตัวเองความรู้สึกในร่างกายบ้าง
ก็รู้สึกดีขึ้น ตาก็ไม่เหลืองแล้วค่ะ ขาวแล้ว
อืม ขี้ขาดสิ ต้องขี้ขาดแล้วเนี่ยเนี่ยเออตาไม่เหลืองอ่าฮะ
แล้วก็ท้องไม่โตแล้วค่ะ
ท้องไม่โต
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่เหนื่อยง่ายมีแรงขึ้นค่ะ
มีเรี่ยวมีแรง
ค่ะ
นะครับดำเนินชีวิตตามเหมือนคนปกติ
ค่ะเหมือนปกติค่ะ
ใช่เพราะผมดูจากผิวพรรณนี่ไม่เป็นโรคเลยนะฮะดูดูแข็งแรงดูมีเรี่ยวมีแรงแล้วแล้วแล้วมีมีอย่างอื่นที่มีผล เพิ่มขึ้นมาอีกไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
ปกติดี
ค่ะ
นะครับอาจารย์ครับมันมีโอกาสจะ หายไหมฮะ
ถ้าถามอย่างนี้นี่ตอบค่อนข้างลำบากนะคะแต่ถ้าถามว่า BIM ไปทำอะไร BIM ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่ๆ
ครับ
เพราะอันแรกที่ เคยมีข้อพิสูจน์ว่า BIM เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มการสร้างเม็ดเลือดแดงได้
อืม
นะคะ แล้วก็ มันไปช่วยขจัดเหล็กด้วยนะคะที่อาจารย์พิเชษฐ์เคยคุยเกี่ยวกับเรื่องเซลล์มะเร็งเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์พิเชษฐ์ตอบก็แล้วกันค่ะ
ครับ
ครับ ใช้แคปซูล ขวด สี
สีเขียวค่ะ
เขียว
สีเขียวแน่นอนครับ ในนั้นอ่ะมันจะมี องค์ประกอบหนึ่งที่เราเรียกว่า จี เอ็ม วัน
ครับ
ซึ่งเราสกัดมาจากมังคุดนะครับ
อืม
สกัดมาจากมังคุด ในช่วงที่ผมทำวิจัยเรื่องมังคุด ผมก็อยากจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่สกัดออกมานี่มีโครงสร้างทางเคมีอย่างไร ผมก็จะเอามันไป ผสมกับสารซึ่งมีเหล็ก
อืมฮึ
นะฮะ แล้วถ้าหากว่ามันเป็นสารพวกฟีนอลิกซึ่งเราเรียกว่าฟีนอลิกนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างใน จี เอ็ม วัน เนี่ย มันก็จะจับกับเหล็กแล้วก็ตกตะกอนออกมาให้เห็นเลย
อืม
เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่า จี เอ็ม วัน เนี่ยมันจะจับกับเหล็กดึงออกจากเลือดได้
คือโลหะหนัก
อ่าเหล็กเหล็กอิสระ
เหล็กอิสระอ่าฮะ
ดึงสามารถไม่ไม่ใช่อิสระเหล็กเหล็กที่เป็น F อนุภาคสามนะฮะ F สามแล้วก็ดึงให้ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าปริมาณเหล็กในเลือดมันก็จะลดลง
ครับ อืม อืมฮึ
นะครับ เอ่อ เมื่อปริมาณเหล็กในเลือดลดลงนะฮะอาการผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากเม็ดเลือดแดงแตก
ครับ
ซึ่งเกิดขึ้นจากเป็นโรคประจำของธาลัสซีเมียเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
อาการประจำของธาลัสซีเมียเวลาเส้นเลือดแดงเม็ดเลือดแดงแตกปุ๊บมันก็จะมีเหล็กหลุดออกมา
หลุดออกมา
เพราะแกนของเม็ดเลือดแดง
ครับ
คือ คือเหล็ก
อืม
มันก็จะมีเหล็กสะสมอยู่ในระบบเลือดของเรา
ในเลือด
ถ้ามันมีมากไปมันก็เราก็จะมีอาการที่ผิดปกตินะฮะ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า จี เอ็ม วัน มันไปดูดเหล็กออกมาแล้วก็ตกตะกอนแล้วก็ทิ้งไปนะครับ
ในรูปของอะไรฮะอาจารย์
มันก็ออกมาเป็นในรูปของคอมเรียกว่า complex สารประกอบเชิงซ้อน
อืม อืม
ซึ่งมันจะไม่ละลายน้ำแล้ว
อ่าฮะ
นะฮะแล้วมันจะขับถ่ายออกจากร่างกายลักษณะเป็นอุจจาระ
อ่า
ครับ
โอเคมีที่มาที่ไปละคราวนี้
นะฮะ ครับ ทีนี้ ถามว่าแล้ว ทำไมคุณภาพชีวิตดีขึ้นทำไมแข็งแรงขึ้น
ครับ
ผมคิดว่ามันอาจจะจากสาเหตุอื่นนะฮะจากสาเหตุอื่นด้วยนอกจากการขับเหล็กออก
อืม
ผมว่าทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของของน้องเขาดีขึ้นด้วย
ครับ
นะฮะคนกินได้นอนหลับ นอนหลับสบายใช่ไหมฮะกินง่ายก็กินได้นอนหลับกินได้ถ่ายคล่อง
อืม
นะแถมยังผิวพรรณสวยขึ้นอีกด้วยไหม
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้พอเรากินได้นอนหลับภูมิคุ้มกันก็ขึ้นนะครับร่างกายของเราก็จะปกติมากขึ้นนอกเหนือจากการที่ดูดเหล็ก
ครับ อืม
ออกจากเลือดออกไป
อาจารย์ครับ
ลดอาการข้างเคียงของธาลัสซีเมีย
อย่างในอาการของคนธาลัสซีเมียเนี่ยตอนนี้อย่างคุณปริญดาเนี่ยทานมาระยะหนึ่งแล้วร่างกายแข็งแรงเข้าที่ละ อาหารการกินที่ถูกห้ามห้ามไว้เนี่ยยังทานได้ไหมฮะ
อ๋อควรจะต้องระมัดระวังต่อไปค่ะ
ครับ
เพราะอันนี้เรา มันยังไม่แน่ เพราะว่าธาลัสซีเมียเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์ยังไงก็ยังคงค้างอยู่ในร่างกายอยู่ใช่ไหมฮะนั้นเราจะต้องระมัดระวังในสิ่งที่หมอห้าม
อืม
แล้วก็หมอแนะนำให้ทานอะไรก็ต้องว่าไปตามนั้นเช่นหมออาจจะให้ยาบางอย่างที่ไปช่วยในการกระตุ้น
ครับ อืม
การสร้างเม็ดเลือดแดง
อืม
ครับ
ก็ทานควบคู่ไปได้
ครับ ขอต่ออีกนิดนึงฮะ
ครับ
เรื่องของเหล็กเนี่ยนะครับเรื่องของเหล็กเนี่ย
ครับ
มันเป็น สิ่งที่ สามารถที่จะออกดึงออกจากเลือดได้โดยการให้มันจับกับเป็นสารประกอบเชิงซ้อนนะครับ
ครับ
แล้วในแคปซูลของเรามันมี จี เอ็ม วัน อยู่
อืม
ในน้ำมังคุดนอกจากมี จี เอ็ม วัน อยู่แล้วยังมีสารอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่า hydroxy alpha acid alpha hydroxy acid
ครับ
สารกลุ่มนี้ก็สามารถจับเหล็กได้ดีเช่นกัน
อืม
เพราะฉะนั้นน้ำมังคุดของเรา ซึ่งไม่ได้ทำมีส่วนของเปลือกอยู่นะฮะ มันจะสามารถจับเหล็กออกจากเลือดของเราได้ดีกว่าแคปซูลซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็อยากจะแนะว่าถ้าไปใช้
ควบคู่กัน
ใช้น้ำมังคุดด้วยหรือว่าเปลี่ยนไปใช้น้ำมังคุดด้วยนะหรือไปใช้เปลี่ยนเป็นน้ำมังคุดเท่านั้นอาจจะดีกว่าใช้แคปซูลนะครับ
อืม
และ
ควบคู่กันไปได้
ควบคู่กันไปก็ได้หรือว่าใช้เฉพาะน้ำมังคุดก็ได้
ก็จะดีกว่า
ครับ
นะครับ
เพราะข้อมูลที่เราพบนะฮะสำหรับเด็กที่เป็นเด็กที่เป็นธาลัสซีเมียเนี่ย
ครับ
ก็มีรายงานออกมาว่าหลังจากระยะหนึ่งนะเม็ดเลือดแดงเขาก็ดี มีมากขึ้นปริมาณมากขึ้น
อืม ไปหาคุณหมอหรือยังครับ
ครับ
ยังไงรบกวนลองปรึกษาคุณหมอหลังจากบิมไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราคงมีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีกนะครับว่ามีอาการอะไรเป็นยังไงดีขึ้นนะครับแต่ส่วนตัวแล้วก็คงมีความรู้สึกดีขึ้นเพราะดูแข็งแรงผิวพรรณสดใสนะครับแล้วก็อย่าลืมมองหาหนุ่มๆที่แก้มแดงๆไว้นะ
ครับ
<laughs> เอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับ